สวัสดีครับพี่น้องผมครับสวัสดีสุขุทุกคนครับวันนี้ก็พาเดินตลาดเช้านะครับ บรรยากาศตลาดนัดเช้าชัฏป่าหวายนะครับมะพร้าวนมสดมะพร้าวสดมีนะครับ น้ำมะพร้าวมีนะจ๊ะมีข้าวหลาม มีอาหารทะเลนะครับผมพี่น้องผมเสื้อผ้านาแพร อาหารป่าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ก่อนจะแปดโมงด้วยพี่น้องลูกค้าเพิ่นก็เริ่มทยอยเดินมาเรื่อยๆแล้ว มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับผม เก็บบรรยากาศรอบๆตลาดนัดมาฝากพี่น้อง สุขุทุกคนครับผม ก็ให้กำลังใจพี่น้องทางภาคเหนือนะครับพี่น้องที่เจออุทกภัยเจอน้ำท่วมนะพี่น้อง เป็นภัยที่ หลีกเลี่ยงยากนะครับพี่น้องมันมากกับบอก ก็ให้กำลังใจกันทุกคนครับผม หลังน้ำลดเราถึงจะยิ้มได้กันนะครับผมตอนนี้ก็สู้ๆกันก่อนเด้อพี่น้องผม เศรษฐกิจไม่ดี แต่ก็ต้องมีความอดทนนะครับผม มีบรรยากาศ ตลาดนัดชัฏป่าหวายเช้านี้นะครับผม มาฝากพี่น้อง คนเยอะพี่น้องตลาดนัด ลูกค้ากำลังมาครับ ลูกค้ากำลังเดิน ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอทุกวิดีโอที่ผ่านมานะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ร้านมะพร้าวนมสด ปิดท้ายรายการ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ